เงินออกเลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน PK Superbike นะครับ วันนี้พามาชม CBR 650R นะครับ
2,000
คันนี้สภาพสวยๆ ใสๆ เลยนะครับ จะออกแนวเดิมๆ เลยนะครับ คันนี้ เดี๋ยวพามาชมนะครับ
เออ มา
พามาชมด้านหน้านะครับ
ก็ไปทำแจ๊ส
ด้านหน้าสภาพสวยๆ นะครับ
ใส่โลโก้
คันนี้
ก็ ปีเดียวกัน ใช้เงินกับ
มาในส่วนของล้อแม็กนะครับ คันนี้จะได้เป็นกาดหม้อน้ำด้วยนะครับ คันนี้
ก่อนกินเที่ยว
ล้อนะครับ
หลังๆไม่ไหวยอมเข้าเช้า
สวยๆ นะครับ คันนี้
ก็คือแบ่ง
ต่อไปมาชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ สภาพแบบว่าใช้งานได้ยาวๆ เลยนะครับ คันนี้
ได้พอถึงเวลา มันไม่มีจริงเราก็คือตัดสินใจ
สวยๆ ใสๆ เลยนะครับ ใหม่มากๆ เลยนะครับ คันนี้
ปูแล้วเป็นสไตล์ เป็นแบบว่าเที่ยวภายนอก
ยังใช้งานได้อีกยาวๆ เลยนะครับ ยาง
ถ้าเราจะไปที่นี่เราก็ต้องไปเป็นหนี้เขาไปยืมเขาไว้ซึ่งเรา
ท้ายเดิมมีให้นะครับ รถคันนี้ สภาพใหม่ๆ เลยนะครับ มาดูในส่วนของโซ่สเตอร์กันมั้งนะครับ นี่สวยๆ เลยนะครับ คันนี้ ใหม่มากๆ เลยนะครับ
เดือนนี้
พาชมรอบคันนะครับ
มีมา
ทางด้านซ้ายนะครับ
แต่เดือนหน้าเดี๋ยวดูดิ
ด้านซ้ายเนี่ยโห ใหม่ๆ เลยนะครับ
ได้
สวยๆเนียนกริบเลยนะครับ
นั่งโพสต์ เข้าไปหาลูกค้าไปเสนอ โปรไฟล์
มาดูในส่วนของถังน้ำมันนะครับ สภาพสวยๆ เลยนะครับ
หรือขนส่งมารับ
มาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ คันนี้
รูปที่
วิ่งอยู่ที่
เราจะ
8,000 โลนิดๆ นะครับ
รูปที่
เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ
แล้วก็
มาฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับ สภาพสวยๆ เลยนะครับ คันนี้ ผมจะทำการเบิ้ลให้ฟังนะครับ ครับหากลูกค้าท่านใดสนใจเจ้า CBR 650R คันนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ PK Superbike ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ถ้าทำงานคนเดียวแล้วเงินเดือน30,000